สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน ยามมื้อเช้าเนาะจ้า กับบรรยากาศ ภาพหมอกจางๆ แบบนี้เนาะจ้า ก็จริงๆ มันก็หมอกหนาอยู่นะคะ แต่พออยู่ในกล้องมันก็จะไม่หนาเท่าไหร่ เช้านี้ที่ทุ่งนาหลังบ้านเนาะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาฝากกันเนาะค่ะ ฟ้าหลังฝนเช้านี้เนาะจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเนาะค่ะ ตกเบิดคืน แต่ว่าก็ไม่ตกหนักมาก ฝนตกพอรินๆ ปล่อยๆ เนาะจ้ะ แต่ก็ตกอยู่ทั้งคืน เช้านี้จึงเกิดภาพบรรยากาศสายหมอก ควันหมอกนะจ๊ะ ควันหมอกในทุ่งนาแบบนี้เนาะจ้า ได้เก็บภาพบรรยากาศงามๆ มาฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ อันนี้จะเป็นทุ่งนาข้างหลังบ้านเองเนาะค่ะ อยู่กับธรรมชาติท้องทุ่งนะจ๊ะ ตามบ้านนอกเฮา ก็จะมีภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ ให้เบิ่งตามฤดูกาลเนาะค่ะ ที่จริงตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้านะคะ 8 โมงครึ่งแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าก็ยังหมอกก็ยังหนาอยู่นะคะ ก็จะอึมครึมมืดไปด้วยควันหมอกค่ะ จริงๆก็จะมีควายกับงัวเนาะจ้ะที่ไทบ้านเพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะจ้ะ แต่ว่าวันนี้หมอกหนา ยังไม่เห็นเพิ่นเอามาเลี้ยงเลยจ้ะ น่าจะสายๆ ฝั่งโน้นก็จะมีกระต๊อบนะคะ มีกระต๊อบมีเถียงนา แต่ว่าควันหมอกบังหมดนะคะ ก็จะมองไม่เห็น เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมากค่ะ เหมือนภาพวาดเลยเนาะจ้ะ สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้หนิงจะพาพี่น้อง FC ลงไปชมบรรยากาศงานวันเด็กที่โรงเรียนประถมบ้านจำปาดงนะคะ ลงไปดูกิจกรรมทางโรงเรียนว่าเด็กๆเขาแสดงความสามารถโชว์ความสามารถอีหยังแน่เนาะค่ะ ไปเบิ่งกิจกรรมของลูกหลานบ้านเฮาค่ะ แล้วช่วงเที่ยงช่วงบ่ายหนิงก็จะมาตัดใบเตยตัดดอกไม้เฮ็ดดอกไม้ให้แม่ไปวัดพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระค่ะหนิงก็เฮ็ดดอกไม้ให้แม่ไปวัดทุกวันพระเนาะจ๊ะ ก่อนวันพระหนิงก็จะทำการเตรียมตัดใบเตยตัดดอกไม้มามัด เป็นดอกไม้ ให้แม่ไปใส่แจกันอยู่ที่วัดนะคะ ไปใส่แจกันแล้วก็ไปไหว้พระแม่ธรณีนะคะ เป็นประจำเกือบทุกวันพระ ยกเว้นวันพระไหนที่หนิงบ่ว่างจริงๆหนิงจะบ่ได้ทำนะคะ แม่ก็จะ ทำเองหรือว่าแม่ก็จะเอาดอกไม้ ไป แบบ ที่ไม่ได้มัดเป็นช่อนะคะ เอาไปแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าหนิงก็จะทำประจำทุกวันพระอยู่แล้วนะคะ ทำมาตลอด ภาพบรรยากาศแบบ ท้องทุ่งควันหมอกสวยงามมากค่ะ อยากให้ พี่น้อง FC ทุกท่านได้เห็นเนาะค่ะ สวยงาม ภาพบรรยากาศบ้านๆของเฮา ท้องทุ่ง แดดก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ หมอกเริ่มจางไปแล้ว แดดเริ่มออก เริ่มจะเห็นแสงพระอาทิตย์ออกมาแล้วนะคะ นะคะ เห็นแล้วเห็นกระต๊อบเห็นเถียงนาแล้วนะจ๊ะ หมอกจางแล้วเริ่มเห็น เถียงนาเห็นกระต๊อบแล้วนะคะ กับเสียงนกบรรยากาศแบบท้องทุ่งนะจ๊ะ ค่ะคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะค่ะหนิงก็มาเก็บภาพบรรยากาศท้องทุ่งที่แบบ ควันหมอก มาฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะจ้ะ ให้ได้เบิ่งบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาของเฮา เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงจะทำดอกไม้เนาะจ้ะ เฮ็ดดอกไม้ให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้หนิงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจช่องคุณหนิงจำปาดงนำด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณจ้า